ฮะไปเอาอะไรสร้อยคอมาคนดื้อเนี่ย เจ๊ตกกระจายหมดหรือว่างู ตินก็ขู่ฟ่อฟ่อเลยมาเจ๊ออกให้ ไม่มีใครเห็นเลยเหรอเนี่ย มันไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆเนี่ยมันจะเสียบพุงเอาเนี่ยเห็นไหม โอ้ย ตาย แต่เช้าเลย มาให้เจ๊อุ้มไหม ให้เจ๊อุ้มไหม ให้เจ๊อุ้มไหม ตินก็ขู่ส้มขู่อลินทำไมฮะ แทนที่จะช่วยกัน หรือตินคิดว่างู เนี่ยพอได้ยินเสียงขู่ตินเนี่ยเจ๊เลยตื่นเลยเนี่ยฮะ ตื่นมาเจอไอ้ส้มสภาพนั้นเจ๊ตกใจหมด นึกว่าห่องูมาให้เจ๊ละ เลียทั้งวัน ทำหน้าขึงขังอีก อย่าทำส้มสิ เดี๋ยววิ่งไล่อลินสงสารอลิน อลินไม่มีเพื่อนเล่น อลินก็ไม่อยากเล่นกับเต้เท่าไหร่หรอกอลินอยากเล่นกับตินอลินอยาก อะไรงงเจ๊ยังไม่ตื่นอลินอยากจะเล่นกับเต้อลินไม่อยากเล่นกับตินหรอก ตินวิ่งไล่เขาอะถ้าตินไม่วิ่งไล่ก็คงจะดีกว่านี้